วิธีการสมัครอีเมลนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนก็เข้ามาที่ Google Chrome นะคะ แล้วพิมพ์ พิมพ์ได้ตรงตัวเลยก็คือสมัครอีเมลนะคะ สมัคร G สมัคร Gmail และเข้าไปที่ตัวแรกเลยนะคะ และเลือกสร้างบัญชีนะคะ เลือกสร้างบัญชี ทีเนี้ยพอมาถึงหน้านี้ไม่ใช่ตรงนี้นะ เราจะมาเลือกสร้างบัญชีตรงนี้นะคะ มาเลือกสร้างบัญชีที่ด้านล่าง สำหรับใช้งานส่วนตัวนะคะสำหรับใช้งานส่วนตัว ทีนี้เขาจะให้เรากรอกชื่อนามสกุลของเรานะคะ เราก็กรอกชื่อนามสกุลของเราลงไป เมื่อกรอกชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกในส่วนของถัดไปตรงนี้นะคะ ปุ่มสีน้ำเงิน อ่ะเสร็จแล้วมากรอกวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนมกรา ปีตรงนี้จะเป็นปีคริสตศักราชนะคะ ปีคศ อ่ะอย่างของคุณครูก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็คำนวณของตัวเองดูว่าเกิดปีพศคศเท่าไหร่นะคะ อ่าเลือกเพศหรือเราจะตรงไหนก็ได้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไป ตรงนี้จะเป็นอีเมลที่เขาสุ่มมาให้นะคะ ที่เขาสุ่มมาให้ ตรงนี้ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำเพราะว่า มันจะจำยากนะคะ มันจะจำยากเราไม่รู้ที่ไปที่มาของมัน ให้เลือกตรงส่วนที่สามสร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองนะคะ ให้เลือกตรงนี้ แล้วเราก็มาตั้งชื่อของเรา ให้ตั้งชื่อโดยที่ ชื่อนั้นควรจะต้องมีที่ไปที่มานะคะ ควรจะต้องมีที่ไปที่มา ให้เรารู้ว่า อ๋อ เราเอาตรงนี้มา เราตรงนี้มา มันจะได้จำง่ายนะคะ อ่า อย่างเช่นของคุณครู อ่า อ่า คุณครูชื่อเล่นขึ้นก่อน มอลลี่ กะ มนอ่า คุณครูใช้ชื่อเล่น อ่า มอลลี่ แล้วก็เอา ชื่อต้นของชื่อจริงนะคะ คุณครูชื่อจริงชื่อกมลรัตน์ แต่คุณครูจะไม่เอารัตน์ด้วย แต่คุณครูจะเอามอลลี่กมลประมาณนี้นะคะ เราอาจจะต่อด้วยตัวเลขอีกนิดนึงอ่า หรือจริงๆเราลองใช้แค่นี้ก็ได้นะคะ อ่าใครจะต่อตัวเลขด้วยก็ได้ เพื่อให้มันเฉพาะเจาะจงเป็นของเราโดยเฉพาะอ่าคุณครูอาจจะใส่สองสามก็คือวันเกิดของคุณครูนะคะ มอลลี่ กมลสองสามแล้วมันจะต่อด้วย at gmail dot com โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็กดถัดไป อ่า เสร็จแล้ว ตรงนี้การตั้งรหัสผ่านนะคะ ควรจะตั้งรหัสผ่านอย่างรัดกุม ให้มีทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์นะคะ อ่า มีตัวอักษรตัวเลขสัญลักษณ์ปนกันอยู่ อ่า เราควรจะ ตั้งให้มันมีที่ไปที่มาเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างควรจะมีที่ไปที่มา เราจะได้จำได้อ่ะอย่างเช่นสมมติคุณครู อ่าเอาชื่อเล่นมาละ เอาชื่อเล่นมา จุด อ่าสัญลักษณ์นะ อืม underscore ดีกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างประมาณนี้ ให้มันมีชื่ออักษร สัญลักษณ์ แล้วก็มีตัวเลขนะคะ ประมาณนี้ ให้มันมีที่ไปที่มานะคะ แต่ถ้า เราจะเอาตัวภาษาอังกฤษไว้ท้ายก็ได้ สัญลักษณ์ไว้ท้ายก็ได้นะคะอ่านักเรียนก็ตั้งของนักเรียนนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปนะคะ นักเรียนอาจจะกดยืนยันก่อนก็ได้เออกดกดดูรหัสก่อนก็ได้นะคะ ว่าที่เราพิมพ์ไปมันตรงหรือเปล่า และส่วนนี้เราจะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์เพื่อที่ เขาจะยืนยันตัวตนกับเรา พิสูจน์ตัวตนกับเราว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์หรือว่า เป็นมิจฉาชีพอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็กรอกเบอร์โทรของเราลงไป เสร็จแล้วกดถัดไปนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะจะมี รหัสยืนยันส่งเข้ามาในมือถือของเรานะคะ อ่าตอนนี้มือถือของครูส่งมาแล้วนะคะครูก็จะ กรอกรหัสที่เขาส่งมาให้นะคะ เราจะต้องกรอกรหัสที่เขาส่งมาให้ในมือถือของเรานะคะ ซึ่งเราจะต้องมีโทรศัพท์มือถืออยู่กับตัวเราณตอนนี้นะคะ อ่าก็จะมีรหัสหกตัวที่ส่งมาแล้วเราก็กดถัดไป เท่านี้เองนะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มบัญชีสำรองก็ได้เพื่อที่จะ กู้คืน ในเมื่อที่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีอีเมลสำรองเราก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะคะ เขาก็จะมี ยืนยันตัวนี้ให้เรา ตรงนี้นะคะ แนะนำให้นักเรียนถ่ายภาพไว้ แนะนำให้ถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาครั้งหน้าที่เรามาเนี่ย มันอาจจะลืมนะอาจจะลืมได้นะคะ เราก็ ถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วเราก็กดถัดไปนะคะ เท่านี้เองนะคะ เท่านี้เอง เราก็กด อ่าน มาแล้วเราก็กดฉันยอมรับตรงนี้นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครอีเมลแล้วนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่อีเมลให้เรานะคะ เข้าสู่หน้าอีเมลของเราตรงนี้ก็จะเป็นพวก inbox ต่างๆ แล้วเวลาที่เราจะส่งอีเมลต่างๆนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ตรงนี้ และเราก็สามารถมาตั้งค่าบัญชีต่างๆของเราได้นะคะ เท่านี้ถือว่าเสร็จสิ้นการสมัครอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามได้นะคะ